สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูแพรวจะมาสอนปรับตั้งค่า Pivot Table เพื่อไม่ให้ format ที่เราทำไว้เนี่ยมันหายไปตอนที่เรากด refresh นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเจอปัญหานี้ แต่บางคนก็ไม่เป็นนะคะ อย่างครูแพรวเนี่ยตอนได้ยินคำถามนี้ครั้งแรกก็ตกใจ เครื่องตัวเองไม่เป็น ก็เลยคิดว่าเครื่องเขามีปัญหาหรือเปล่าตอนแรกที่คิด แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอไปค้นข้อมูลมาดูเนี่ยมันก็อยู่ที่การตั้งค่านั่นแหละ การที่มันแตกต่างกันในแต่ละเครื่อง ก็เป็นเพราะว่าเรามีการตั้งค่าที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวแพรทำให้ดูนะว่าถ้าเกิด format หายเป็นยังไง อันนี้แพรมีการใส่สีใส่เส้นตารางเพิ่ม แล้วก็ถ้า format หายมันจะเป็นงี้ เวลาเราคลิก refresh pivot นี่ พอข้อมูลอัปเดต จะให้ตัวนี้อัปเดตทีก็หายไปหมดเลย ต้องมานั่งเทสีใหม่ทำทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ จริงๆมันปรับได้ง่ายๆนะ เดี๋ยวแพรทำให้ดู ให้คลิกขวานะคะ ที่ตาราง Pivot Table ตรงไหนก็ได้ แล้วก็เลือก Pivot Table Option ตรงนี้นะคะ มันจะมี pop up ตัวนี้ขึ้นมา เห็นตรงนี้ไหม Preserve Cell Formatting on Update Preserve ก็แปลว่าการรักษานะคะ หรืออนุรักษ์ดำรงเก็บนะแปลเต็มๆของประโยคนี้ก็คือยังคงรักษา format ไว้เมื่ออัปเดตนะคะ ก็มันไม่มีการรักษาเอาไว้เลยเนี่ย เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ติ๊กถูก เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้มันยังมี format อยู่ก็ต้องติ๊กนะคะ แล้วก็กดโอเคอ่ะ มาทดลองใช้กัน ตีตาราง ใส่สีนะคะทำให้หมด แล้วลองกด refresh ดูนะคะเห็นไหม เส้นตารางก็ยังเหมือนเดิมเลย แล้วก็เดี๋ยวแพลแถมให้นิดนึงนะ แพลต้องมาคอยจัด เพราะว่าเวลาที่เราคลิกอัปเดตเนี่ย คอลัมน์มันจะขยับแบบนี้นะคะ อันนี้แพลสอนเพิ่มให้ Pivot Table Option ตรงจุดนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่อยากให้เขาปรับ Auto Fit อะให้เอาออก เพราะว่าเราเหมือนแบบคอลัมน์ของเรามันเซตเอาไว้ดีแล้ว แล้วทดลองดูนะ อันนี้สอนเพิ่ม มันอยู่ใกล้ๆกันพอดี ก็คลิกขวานะคะ refresh นี่เห็นไหม ไม่ได้ขยับเหมือนเมื่อกี้ละ ทดลองเอาทั้ง 2 วิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ รับรองว่า refresh แล้วเหมือนเดิมชัวร์
สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ